สวัสดีค่ะ สวัสดีกับอีพีราชาแนลจ้า โอ้บ่เห็นตำบักหุ่งจ้อย อยู่ไกลโพดว่าวันนี้วันหยุดมากินตำบักหุ่งแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดฟันมา ได้เวลาทำฟันจักทีเฮ็ดแล้วก็กินเลยตำปลาตำขนมเส้นนะตำปลาตำขนมเส้นข้าวเหนียว เห็นเนาะพี่น้อง โอ้มันก็บ่ค่อยเห็นเนาะเคยละเงือเพื่อนเลยก็คือวางได้เห็นเสือพร้อมกันนี่เอาจะได้เฮียได้บาดทีนี้นะ <laughs> ตั้งกล้องกับบ่นั่นเนาะคำแพงเนาะเรื่องหัวใจคอยได้พี่น้องนั่นหัวใจ ได้เสียงพัดลมบ่มีเสียงพัดลมบ่ก่อนสิกินก็เอ่ยกล่าวซะก่อนเด้ล่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นแนวกินบ่ฉันก็ยากเลยเด้พี่น้องเนาะมองก็ต่ำไหมมันต่ำเนาะอ่าเอาเอาเอาเห็นเสือเขาจ้ะ <laughs> เสือทำงานนั่นนะคนก็วางว่างว่านั่นเลยทิ้งอย่างเดียวเลยเนาะอ่ะพี่น้องกินตับกหุ่งคนละข้าวเหนียวอะคนละชุดกับแม่เด้อตับกหุ่งก็ได้บ่บ่พอกินขนมเส้นเนี่ยคนน่ะเข่งหนึ่งซื้อมาคนละเข่งกับแม่พี่น้องเอ้ยหยุดวันอาทิตย์ก็บ่มีหยังเสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดฟันหาแนวมากิน จมนั่นจมนี่ไปเรื่อยแล้วอีพี่ละนะตามภาษาอยู่พี่ละใช่เนาะพี่น้องเอ้ยนะชีวิต ชีวิตที่ต้องสู้แต่ละคนบ่คือกัน ปกติชีวิตเฮ็ดหยังก็สู้ๆในชีวิตปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าได้คาดหวังอนาคตว่าซั่นแต่ความรักก็ธรรมดา ธรรมดาของความรักเนาะเป็นเรื่องปกติคนเดียว <laughs> ผู้ใดเจ้าสิกินก็ว่าผู้ใดเจ้าสิกินข่อยเมื่อยอยู่พี่น้อง <laughs> ข่อยเมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยนะเฮ็ดงานก็หกมื้อ วันหยุดกะ หาเวลาไป ทำฟันแหน่ไปหา กำลังใจแหน่ชิลๆร้านคาเฟ่แหน่ นะจ๊ะ กินแหน่จั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้สิกินเนาะฮะ เดี๋ยวพี่น้อง กินตอนเมื่อยๆจั่งซี้มันสิจุกอะนะจักคราวก่อนเด้อ อีหลี คันจุกแล้วมันก็สิอิ่มเร็วจั่งซี้ เอ้ย ขายคาบูก็ ก็ไปเรื่อยๆจั่งซั้นล่ะพี่น้องหมดมื้อหมดวัน เนาะ ข้อยก็บ่แม่นคนขายเก่ง ข้อยก็ขายไปจั่งซั้นล่ะ อีหลี อ่า เออเห็นใจทุกคนทุกฝ่าย พี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าใจในสัจธรรมว่ะ <laughs> อ้าวกินข้าวกินข้าวดีกว่าเว้ามากแก้ห่างเว้ามากแก้ห่างแล้วนะ แม่นบ่ โอ้ยพื้นมันบ่เสมอกัน เอาเอาเสื้อไปซะเออจั่งซั้นล่ะเนาะ รูปนักร้องข้อยข้อยสิเอาไปให้เพิ่นเด้อน่ะพุ่นล่ะ ต้นเดือนหน้าละมั้ง ถ้าข้อยว่างว่างมื้อใดว่างต้นเดือนหน้าละมั้ง ว่างคือสิได้เอาไปให้ สิ้นเดือนนี้คือยังบ่ว่าง นะพี่น้องจ้า ว่างก็บ่ตรงกับไผเลยบ่ตรงกับไผเลย ว่างก็บ่ตรงกับไผ หมอฟันยังบ่ตรงเลยเลื่อนมาเป็นเดือนหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> คุณหมอบอกอ่าเดือนที่แล้วไปไหนอะคะถาม อ่าเวลาบ่ตรงกันค่ะเวลาบ่ตรงกับคุณหมอเด้อเด้อโทรมาเลื่อนได้เด้อหมอ จริง โทรไปเลื่อนแล้วหน้าก็เลยได้เป็นเดือนนี้ เวลาบ่ตรงกับคุณหมอค่ะ <laughs> ครับ <laughs> แต่ขูดหินปูนก็ดีดีหรอกเฮ็ดดีดี นะเอาใจใส่ดีขนาดเลยเอาใจใส่ คนไข้ทุกคนเลยสุดยอด ขูดหินปูนข่อยหลายแล้วพี่น้องใช้เวลาโดนจักหน่อย <laughs> แต่หมอเขาอดทนดีเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆกับการทำฟันให้อีพีระชาแนล พี่น้องจ๋านะ รักษาสุขภาพเป็นดีที่สุดเนาะ ไอ้กินมื้อใดสิได้กินก็ว่ามื้อใดสิได้เลิกเปิดตำบักหุ่งเว้ากันมาจักสี่นาทีห้านาทีแล้วเจ้าสิได้กินได้เทื่อบ่วะ ชื่อเฮ็ดบ่เนี่ย เบิ่ง ลูกชิ้น เอาลูกชิ้นมากินฮอทดอกมากิน มีผักแก้มมาจักหน่อย นะพี่น้องนะบ่ได้ตำเองนะตำบ่แซ่บซื้อเขากินตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> เรื่องรอด คนละชุดกับแม่ตัวกับครอบครัวกับแม่กับหลานว่าซั่น เห็นว่าพี่ดาดากินก็กินหมดนะ เฮ้ยเมื่อยกินข้าวแล้วนะ อุ้ย พี่น้องจ้าขอทานโทษจักคราวเด้อ <laughs> เดี๋ยวเด้อ ไปเฮ็ดฟันนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ดึงฟันไว้อยู่ลืมนะ <laughs> ก็เลยสิกินบ่ได้เลย ขอประทานโทษในความบ่สะอาดสะอ้านสกปรกจังหน่อยกับอีพิจารณาชาแนลเด้อ <laughs> จะได้กินเด้อหานาที โอ้ยก็ลืมเนาะถ้าจะสิไล่สิไล่กินก็เลยลืม อุปกรณ์จัดฟันเนาะเพิ่นให้ดึงจ้องฟันหน่อยเนาะ <laughs> เวลาจะกินก็ต้องเอาออกนะจังว่านะ <laughs> เออสร้างอ่ะ ถุงขยะข่อยก็อยู่ใกล้ๆเลย <laughs> เอามาได้เลิกกินแล้วพี่น้องเลย หกนาทีผ่านไปได้เลิกกินแล้วยาวจักหน่อยแล้วพี่น้องได้คลิปนี้แล้ว อืม หมอเพิ่นให้เคี้ยวข้างหน้าว่าซั่น อืม หน้ามันไม่รู้เพีย คนไข้เคี้ยวข้างหน้าไปเลยนะจ๊ะ ข้าจะจัดหมอน เห็นแต่เล่าเสื้อผ้าน่ะ <laughs> เออ ตำบ่เผ็ดพี่น้อง จังบ่เผ็ด สามเม็ด สองโคกกับหกหน่วยหมดเลยหกเม็ดหมดเลย <laughs> พี่ดากินบ่เผ็ด กินเผ็ดบ่ได้ซีดแล้วกัน เป็นคนอีสานอยู่ถ้ากินเผ็ดบ่เก่งพี่น้องเอ้ย เผ็ดฟันแบบเออ กินเผ็ดบ่เก่งคือคนอื่นเขาเลย ใส่ข้าวก่อนกินข้าวข้าวเหนียวกันนะ อืม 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 แซ่บพี่น้องตำป้าตำขนมเส้นได้กันเลยมีขนมเส้นมาบ่นะ สวดได้กันเลย ตำข้าวโพดไข่เค็ม อืม นี่ห่อข้าวโพด นี่คืออย่างอ่ะ ไข่เค็มแซ่บๆ เป็นเคี่ยวข้างหน้า แซ่บๆหกเลยกับเผ็ดสำหรับอีพี่เลยล่ะ บอกกินเผ็ดบ่เก่งซีดเลย กินข้าวเที่ยง น้องเอ๋ย อืม แซ่บ ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นย่าง กินบ่หมดถาดหรอกพี่น้อง กินซ้ำที่อิ่มมันละ กินซ้ำอิ่ม เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดที่หลัง เก็บรายละเอียดเลย กินพออิ่ม แซ่บๆ สมใจอยากเนาะตำบักหุ่ง อืม อืม เอ้ยขอประทานตัวถ้าบ่สุภาพจักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ มานั่งกินข้าวนำกัน เออ เผ็ดส่ำนี้ล่ะพอดีแล้วสำหรับอีพิจารณา <laughs> ว้า หอย หอยเชอรี่ หอยจูบมันบ่หอยเชอรี่ล่ะ ว้า สุดยอด ส่ำนี้ล่ะพอดีละ เผ็ดเผ็ดซีดๆจักหน่อยหกเผ็ด อืม อืม อ่ะ สุดยอด เผ็ด <laughs> จำนี่ก็เผ็ดนะอยู่ไปล่ะ เผ็ดอีหลีพี่น้อง <laughs> หอยก็กินปูค่ะ <laughs> กินปูบ่ได้ใส่เหล็กดัดฟัน ยำบ่ถือว่า ยาวจังหน่อยอีกจังหาที่แล้วพี่น้องละ โอ้ ไส้กรอกแดง <laughs> โอ้ สุดยอดเลยผู้กินเผ็ดเนี่ยนี่แหละ นักร้องข่อยแล้วคือกินเผ็ดกันอยู่เลยน่ะ <laughs> นักร้องของทุกคน เอฟ ซี ผู้หนึ่ง ไม่อยากจะคิดฮอดแต่นักร้องนะ <laughs> ชีวิต เอฟ ซี นะ บอกว่า มุมเล็กๆของ มุมเล็กๆของอีพิราชาแนล มุมเล็กๆในใจว่าซะ ไป เห็นบ่หัวใจข่อยเนี่ย ให้ทุกคนเลย นี่แหละ สังเกตดีๆมี มีน้ำหูน้ำตาแล้วพี่น้อง <laughs> เอ๊ะ เผ็ดพอรับได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องซีดๆส่ำนี้ล่ะพอรับได้กินได้หมดอยู่ แต่ว่า คลิปนี้ต้องขอจบไว้ส่ำนี้ เพราะเผ็ดแล้ว เดี๋ยวกินหลังบ้าน กินหลังบ้านจบละเจ็บเจ็บจบ <laughs> เจ็บเก็บขอโทษขอโทษเผ็ดเว้ารั่วเลย เก็บรายละเอียดหลังบ้านสักหน่อย <laughs> เนี่ย กินไส้กรอกแดงแก้เผ็ดด้วยเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บอีหลีเด้อ ส้มตำแซ่บอีหลี แซ่บไปแซ่บมันเหรอวะเนาะ บอกระบุเม็ดแล้ว แต่ว่าเผ็ดส่ำเนี่ยถูกต้องแล้ว เราเป็นคนระบุเอง ถ้ามันได้ซีดแน่กินตำบักหุ่งต้องมีซีดว่ะ อ่ะ จากยี่สิบนาทีพี่น้องเอ้ย ฉีดแล้ว สุดยอด กินไปซีดไปก็อยู่พี่ระดาชาแนล <laughs> บอกคือช่องอื่นเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นกินแบบ เป็นกำเป็นกำหมดเด้อกินบักพริกอ่ะ แซ่บอีหลี ผมอยากแล้วเหรอ บ่ค่อยได้กินโชว์พี่น้อง นะ ได้เวลาสมควรแล้ว กินหยังกินตำบักหุ่งยามใดก็อยากมาตอนพี่ตอนน้องแน่เนาะ นั่นบ่ ทุกท่านใน YouTube เอ่ย <laughs> ทุกท่านใน YouTube เอ่ย มักก็ไลค์ถือใจก็แชร์ให้อีพิรดาชาแนลได้เด้อจ้าเด้อเอาคำบ่าวเฒ่าเพิ่นมาขอประทานโทษใส่ชื่อเพิ่นเด้อ เอฟ ซี ผู้หนึ่งคือกัน เบิ่งเรากินเนี่ยแซ่บแซ่บ เรากินเผ็ดกันขนาดเลย ตำเองพร้อมแล้ว สุดยอด ชีสอีแรงเลย กินแซ่บไปเลยโป่งปั้นโอ้เยอะแยะ นักกินเด้อขอประทานโทษเอ่ยชื่อเด้อพี่น้องเด้อข่อยก็เป็น เอฟ ซี ทุกท่านเลยเด้อ กินแซ่บอีหลี สุดยอดเลยพี่อีแหลกสมอันดับหนึ่งอีหลี นันเน็กวินันแนทแนทวิเอฟูด สุดยอดตอนนี้ แต่ที่หนึ่งในใจเลยก็ น่ะอีเลยล่ะต้องยกให้พีทอีแหลกเนาะ เรากินคำใหญ่คำโตกินแซ่บอีหลีสะอาดสะอ้านพร้อมพี่น้องสุดยอด ฮ่าฉันกินได้เนาะสุดยอดเลย <laughs> เอฟซีก็กินได้ทำนี่แหละพี่น้อง เผ็ดพร้อมซีดอีหลี